สวัสดีครับสวัสดีชาวสวนแคนตาลูปทุกท่านนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่องอีสานแบรนด์นะครับพี่น้องนะครับเมื่อนี้ผ้า นะครับ เอฟ ซี อีสานแบรนด์ทุกท่านมานะครับเยี่ยมชม นะครับสวนแคนตาลูป ของเสี่ยเจียมนะครับ อ่าเป็นเป็นเกษตรกรบ้านโน่นใหญ่นะครับตำบลคำพะอุงอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แปลงที่พี่น้องเห็นอยู่นี้นะครับอ่าปลูกทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน ต้นนะครับ นะครับถ้าข้อมูลบ่ผิดพลาดนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน ต้นนะครับ มีดที่สองแล้วนะครับมีดแรกตัดไปแล้วนะครับ ตัดไปแล้วนะครับแม่ค้าเพิ่นมาเอา รอบที่สองนะครับเก็บรอบที่สองนะครับ เมื่อนี้ค่อนข้างจะ เท่าไรนะครับน่าจะตัดเบิดสวนนะครับ ครับน้องครบกำหนดตัดวันที่ห้านะครับเมื่อนี้วันที่ มันเมื่อนี้วันที่ที่ห้าพอดีเลยนะครับเมื่อนี้ครบกำหนดตัดนะครับ สายพันธุ์นะครับสวีทดีสองห้านะครับพี่น้องนะครับ สวีทดีสองห้า สังเกตเบื้องทางนี่จะบอคอย บอคอยงามนะครับ บอพ่อบอพ่อน้ำนะครับ แต่ว่าเขามากลางๆนะครับ จะเริ่มงามนะครับพี่น้องอันนี้คือตัดไปแล้วเนี่ยแล้วนะครับพี่น้องนะครับ ตัดไปเนี่ยนะครับย้อนตัดไปเนี่ย แต่ว่าผมเบิ่งด้วยสายตาแล้วนะครับ แคนตาลูป แปลงนี้โอ้บ่น่าจะ ต่ำกว่าสิบตันนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่า หน่วยก็ดีนะครับหน่วยก็ดีแต่ว่าใบบ่ค่อยงามแต่ว่าหน่วยงามนะครับ ต้นบ่ยาวเครือบ่ยาวนะครับพี่น้องเบิ่งเครือบ่จอดกันนะครับ แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าช่วงมันจะจอดกันอยู่ นะครับ แต่ว่าหน่วยหน่วยดีนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนของส่วนของผมเองนะครับ ตัดไปแล้วนะครับสองรอบแล้วนะครับเหลืออีกรอบนึงนะครับรอบสุดท้ายนะครับ ก็คือหน่วยปลายมันนะครับเดี๋ยววันนี้ใจว่า จะขายเข้าโรงงานหรือว่า จะขายเป็นเบอร์ปัดแคนปัดนะครับเพราะว่า ผมต้องเตรียมตัวไปลงสวนใหม่นะครับผมบ่มีเวลาไปดูแลแล้วนะครับ น่าจะ ให้ตะน้ำนะครับให้ตะน้ำแล้วก็ อาจจะส่งเข้าโรงงานนะครับผมเหลือประมาณสองตันนะครับพี่น้องนะครับ แค่แปดพันต้นนะครับผมได้ เก้าตันบ่นอนะครับพี่น้อง เดี๋ยวหน่วยเดี๋ยวอีกอยู่ในสวนประมาณตันกว่านะครับอายุรวมๆแล้วน่าจะอยู่ประมาณสิบตันนะครับพี่น้อง นะครับแปดพันต้นนะครับออกเบอร์หนึ่งหลายเลยนะครับ อ่าเว้าถึงรอบต่อไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะ มาเว้าเรื่อง โรคนะครับหรือว่า ความเสียหายอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับในในรอบรอบต่อไปคือรอบรอบนี้นะครับจะปลูกเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับเก็บกรกฎานะครับ รอบนี้นะครับความเสี่ยงมันมีอยู่ น่าจะอยู่สองสามขอนะครับความเสี่ยงนะครับอันดับแรกคือน้ำนะครับฝนนะครับ พี่น้องนะครับถ้าฝนไม่มากคือปีที่แล้วนะครับ สองนะครับ รานะครับราราเชื้อราน้ำค้างนะครับราสนิม จะกลับมานะครับในในรอบในรอบต่อไปนี้นะครับ อันดับที่สามนี้ก็คือ หน่วยแตกนะครับ ถือน้ำนะครับแตกตะข่ายนะครับต้องเก็บหน่วยขึ้นผายางให้เบิดนะครับพี่น้อง นะครับ ผายางกันใส่เมตรยี่สิบได้ก็ใส่เมตรยี่สิบนะครับรอบต่อไป เฮ็ดคู่คู่หมายถึงว่าคู่รองน้ำนั่นสินะครับพี่น้อง เฮ็ดที่ใหญ่เติบนะครับใหญ่กว่านี้นะครับอันนี้ถือว่าน้อยนะครับ อันนี้ผายางแปดสิบนะครับ ถือว่าน้อยนะครับพี่น้องนะครับ รอบต่อไปนี่ความเสี่ยงก็คือถ้าถ้าถ้า ถ้าตั้งอยู่ฝายางก็ยังมีโอกาสเน่านะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าคันฝนตกมามันจะ มันจะ มันจะท่วมขังอยู่ตรงนี้นะครับตรงใต้ลูกนี่นะครับ ตรงใต้ลูก มีโอกาสแตกมีโอกาสเน่าได้หลายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับรอบต่อไปนี่จะได้จับหน่วยว่าง นะครับ ให้อยู่รัศมีแบบจังสีนะครับพี่น้องนะครับจังสิปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวนะครับนี่นะครับรอบต่อไปนี่ให้พี่น้องว่างลักษณะนี้นะครับ นี่คือลองลองลองแคนตาลูปนะครับ ให้เขาวางอยู่ลักษณะเฉียงเล็กน้อยนะครับพี่น้องนะครับเอียง อยู่ในพื้นที่เอียงนะครับคือคือให้น้ำไหลออกได้นะครับฝนตกมากก็ให้น้ำไหลออกอย่าให้ท่วมขังนะครับ ขันว่างอยู่ลักษณะตั้งตรงแบบนี้ ถ้าต้องตรงตรงคู่รองจังสีนะครับ มีโอกาส เน่านะครับพี่น้องนะครับมีโอกาสเน่านะครับ แล้วก็รอบต่อไปนี่นะครับ ถ้าเฮาไว้แหนงสูงน้อยแหนงใหญ่แหนงเอแหนงไกล อ่า หน่วยใหญ่นะครับแต่ว่ามีความเสี่ยงของผิวนะครับผิวจะแตกตะข่ายแล้วก็ถือน้ำถือฝนนี่ก็ มีโอกาส เน่านะครับพี่น้องนะครับก็คือเอาไว้แหนงไกลๆแหนงที่สี่ ที่สามที่สี่อะไรนะครับพี่น้องบ่ต้องไปถึงแหนงที่เจ็ดนะครับแต่ว่าผมเคยเอาไว้แหนงที่เจ็ด ในรอบ รอบเดือน มิถุนาปีที่แล้วนะครับ ก็อยู่หน่วยหนึ่งประมาณสองโลนะครับสองโลสองนะครับ แต่ว่าก็บ่อยากให้เอาไว้หน่วยใหญ่ถึงขนาดนั้นนะครับพี่น้องมันมันจะเสียหายได้นะครับเพราะว่า รอบนั้นน่าจะเคลม เจ็ดพัน นะครับผมส่งออกลาวนะครับ ถือเคลมมานะครับเป็นเงิน เจ็ดพัน บาทนะครับคือมันเป็นแผลในถุงนะครับแล้วมันมันมันไปเยิ่มอยู่ในถุงนะครับพี่น้อง นะครับเคลมเป็นเงินมาน่าจะ เจ็ดพัน บาทถ้าผมจำไม่ผิดนะครับพี่น้องนะครับ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือหน่วยใหญ่นะครับ ข้อเสียก็คือ ถ้าเฮาดูแลบ่ดีนะครับผิวเขาอาจจะหัวอาจจะซึมได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็น หน้าฝนนะครับเริ่มเข้าหน้าฝนนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าหน่วยใหญ่นะครับการันตีนะครับพี่น้องนะครับ เอาไว้ต้นละสองหน่วยสามหน่วยก็ได้นะครับพี่น้องรอบต่อไปนะครับ ขันเอาไว้สามหน่วยมันสิหน่วยบ่ใหญ่แล้วมันจะเสี่ยงต่อการ มันจะบ่เสี่ยงต่อการแตกนะครับขันหลายหน่วยหน่วยเขาจะประมาณแปดเก้าขีดหรือว่าหนึ่งโลนี่จักสามหน่วยต่อต้น โอกาสแตกอะมีกันแต่ว่าก็มีหน่อยนะครับแต่ว่าดีกว่าเอาไว้ต้นละหน่วยนะครับ หมายถึงว่ารอบนี้นะครับรอบเดือนพฤษภามิถุนากรกฎานะครับพี่น้องนะครับนี่คือเอาประสบการณ์มา มาบอกนะครับประสบการณ์แต่ละเดือนแต่ละเดือนมาบอกพี่บอกน้องนะครับผู้ที่จะปลูกนะครับพร้อมกันนะครับ อ่าครับผม นี่นะครับหลังจากบริอัพคลิปหลายมือนะครับพี่น้องนะครับติดภารกิจ นะครับยุ่งยากนะครับหลายอย่างนะครับพี่น้อง นี่ครับมีเมื่อนี้มีเวลานิดหน่อยนะครับมาอัพคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเดี๋ยวจะลืมนะครับลืมอีสานแบรนด์นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้คืออันนี้คือภรรยาของผมเองนะครับ ภรรยาแสนน่ารักของผมนะครับ แล้วขออนุญาตสอบถามนะครับ
ค่ะ
เมื่อกี้นี่สวนของ ของเอ่อของของของภรรยานี่ได้จักตันครับบอกพี่บอกน้องนะครับจำได้ปะ ประมาณ
จักตันฮะเขาสิบบ่ฮะ
ว่ามันเก่าอยู่เลย
เก้าตันกว่าๆเนาะ
เก่าตัน
เก้าตันกว่าๆค่ะ
แมนเก่าตัน ปลูก แปดพันสองร้อย ต้น
ค่ะ
นะครับเก่าตันนะครับ
จ้ะ
แม่ อ่าขออนุญาตบอกเป็นจำนวนเงินได้บ่ครับบ่ต้องบอกว่าบ่ต้องบอกว่าราคาเท่าไหร่บอกเป็นจำนวนเงินได้เงินประมาณจักบาทแม่
เมื่อกี้ลงแปดพันสองร้อยต้น ได้ยอดเบ็ดเสร็จอยู่แสนเจ็ดจ้ะ
แสนเจ็ดนะครับหนึ่งแสนเจ็ด
แสนเจ็ดหมื่นบาท
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับของสวนอีสานแบรนด์นะครับนี่ของภรรยาผมนะครับ อ่าส่วนผมได้พันเดียวนะครับค่าค่าแรงนะครับ สีเหลือ <laughs> สีเหลือมันเก็บเบิดนะครับพี่น้องนะครับอันนี้คือ อันนี้คือบ่ได้ fake news แม่นบ่แม่คือความจริงเลยแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะแม่น
ครับอันนี้คือ อ่า confirm จากภรรยาผมเองนะครับก็คือมาถามเพิ่นนะครับ แต่ว่าผมผมสิบ่ขอบอกว่า ซื้อขายโลจักบาทนะครับพี่น้องนะครับอยากฮู้ก็หลังไมค์นะครับพี่น้องนะครับเพราะว่า
ราคาบ่นี่
ราคามันบ่นิ่งนะครับเว้าไปมันก็
ราคามัน
อ่า เว้าไปมันก็บ่นิ่งนะครับพี่น้องแล้วแต่ผิวแคนตาลูปเฮานำนะครับแล้วแต่ความสวยงามแล้วก็ขนาดเบอร์แล้วก็
ตามตลาดแหละราคาขึ้น
แม่นราคาก็ขึ้นอยู่ตามตลาดนะครับน่าจะเท่ากันเบิดนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่าแคนของอีสานแบรนด์เองมันเป็นเบอร์หนึ่งนะครับประมาณหกตันเจ็ดตันนะครับเป็นเบอร์หนึ่งนะครับก็เลยเฮ็ดให้ได้เงินหลายกว่านะครับจักหน่อยนะครับพี่น้องนะครับ ผู้ลางคนว่าเออได้เก้าตันคือกันคือได้หน่อยกว่าอาจจะเบิ่งเบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับ นี่นะครับเบอร์หนึ่งเบอร์สองเขาอาจจะละ บ่หลายนะครับของผมน่ะบ่หลายนะครับผมก็ผมเป็นหลายเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สองผมบ่หลายนะครับ เบอร์สามผมมีแค่สี่ถุงห้าถุงเองนะครับพี่น้องครับ
มื้อแรกแค้นออกสามตันเก้าเบอร์หนึ่งสามตัน
อ่า อะ อะไรนะครับแม่ มือ
ที่มันได้ยอดหลายอ่ะ
มือแรกเท่าไรเกาะ
มือมือแรกแค้นออกสามตันเก้าเฉพาะเบอร์เอสามตันห้า
มือแรกแค่น อ๋อนะครับของอีสานแบรนด์นะครับเอิ้น
เบอร์รองสี่ร้อยโลแค่นั้น
มือแรกแคนตาลูปสามตันเก้านะครับ เป็นเบอร์หนึ่งสามตันหานะครับ เบอร์สองอันสี่ร้อยโลนะครับ ก็ก็แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับอันนี้น้ำนะครับพี่น้องนะครับนะขึ้นอยู่กับตลาดนะครับหรือว่านะครับเกษตรกรอาจจะ ขายในขายน้ำแพงก็ได้ดีกันนะครับพี่น้องนะครับไปส่งเองก็ได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับพี่น้องนะครับส่วนยาฆ่าแมลงนะครับ ยาฆ่าแมลงนะยากำจัดแมลงนะครับใส่ตัวนี้เลยนะครับพี่น้องนะครับ บริโฆษณานะครับเห็นเห็นคนเอาขวดมาปักไว้นะครับผมก็เลย เอออีสานแบรนด์ใช้ตัวไหนนะครับนี่แหละครับใช้คาร์โบซันแฟนนะครับพี่น้องนะครับ พอสนะครับไล่แมลงนะครับ ก็ดีอยู่นะครับผม ตัวเดียวเลยนะครับ สิบปีแล้วนะครับ คนใส่ตัวนี้มานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวคลิปจะยืดจะยาวนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะเบื่อนะครับเพราะ พอดีเลยโอกาสถ่ายคลิปต่อกันมาบอกแนวทางในการทำสวนรอบต่อไปนะครับพี่น้องนะครับ ถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดติดตามช่องอีสานแบรนด์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ เฮ็ดคลิปนะครับได้นำสาระ ดีๆมาบอกพี่บอกน้องนะครับสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ บ่ควรพลาดนะครับ อีสานแบรนด์นะครับอีสานมีดีสื่อสร้างสรรค์นะครับ สร้างสรรค์แน่นอนนะครับพี่น้องนะครับแต่ละคลิปอัพลงไปนี่คือนำความรู้มาให้พี่น้องเกษตรกร ชาวสวนแคนตาลูปบ่หน่อยก็หลายนะครับพี่น้องนะครับผม ครับมื้อนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ